อั้มเป็นถึงนางเอกตัวท็อป แต่ละครเรื่องล่าสุดทำไมเรตติ้งน้อย คนไม่ดู เป็นละครของช่อง เจ็ด เอช ดี ที่หลายคนจับตามอง เป็นการโคจรกลับมาเจอกันครั้งแรกในรอบ สิบแปด ปีของอั้มพัชราภา กับพระเอกตลอดกาลอย่างติ๊กเจษฎาภรณ์ และครั้งแรกกับอั้มกับพระเอกรุ่นน้องอย่างเข้มหัสวี ในเรื่องลมพัดผ่านดาว แม้ว่าที่ผ่านมาเรตติ้งจะไม่เป็นใจ แต่เนื้อเรื่องก็กำลังสนุกเข้มข้นสุดๆ ชาวเน็ตได้เข้ามาตั้งกระทู้ถาม ทำไมรู้สึกไม่ค่อยอินกับพระเอกนางเอก เรื่องลมพัดผ่านดาว นอกจากนี้ก็มีเสียงวิจารณ์เรื่องอายุของนางเอก ที่หลายคนมองว่าเกินวัยไปสักหน่อย ล่าสุดนั้นแฟนเพจ เฟซบุ๊ก ของอั้มพัชราภาได้ออกมาเคลียร์ประเด็นนี้ว่า เห็นคอมเมนต์ชาวเน็ตหลายคน พูดถึงนางเอกว่าอายุแก่กว่าบทบ้าง ไม่เหมาะสมกับบท อั้มควรไปเล่นบทร้าย ต้องเข้าใจกันก่อน ลมพัดผ่านดาวเป็นนิยายชั้นครู ที่ผู้ประพันธ์เขียนไว้ให้หนูดาวหรือดารชา อายุมากกว่าพระเอกหลายปีพอสมควรอยู่แล้ว เป็นเรื่องแนวรักต่างวัย รักสามเศร้า เน้นความฟิน ดราม่า ลึกซึ้ง อิ่มเอมอารมณ์ บุคลิกนางเอกเป็นผู้หญิงวัยทำงานที่ไม่เคยมีแฟนมาก่อน เก่งทุกเรื่องแต่อ่อนหัดเรื่องรัก พอมีแฟนก็จะคลั่งรักเป็นพิเศษ บางคนก็เลยดูเหมือนว่าบทใสๆแบ๊วๆหรือเปล่า หลายคนอาจจะไม่ชิน และติดภาพจำอั้มในบทแรงๆที่ผ่านมา ความจริงแล้วเขาก็เล่นตรงตามคาแรคเตอร์ที่ได้รับมา ออกมาดีมากๆ และนักแสดงก็ถอดออกมาจากนิยายเป๊ะๆเลยค่ะ ใครที่ยังไม่ได้ดูอยากให้ลองเปิดใจดูก่อนนะคะ ยิ่งช่วงหลังบทจะเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆ เป็นละครอีกเรื่องที่น่าติดตาม ดูจบแล้วคุณจะซาบซึ้งไปกับทุกตัวละครแน่นอนค่ะ